สวัสดีวันอาทิตย์วันหยุดที่แสนจะสดชื่นนะครับ ก็ เมื่อคืนยูฟ่าเนชั่นลีกเยอะแยะมากมายหลายคู่นะครับ ก็ไปดูผลบอลคู่แรกเลยแล้วกันนะครับ เป็นอาเซอร์ไบจานนะครับ ชนะเอสโตเนียไป0ประตูต่อ0ตุรกีนะครับ เสมอกับเวลไป0ประตูต่อ0เช่นเดียวกัน ต่อมาเป็นจอร์เจียนะครับ เสมอกับยูเครนไป1ประตูต่อ1มอนเตเนโกรแพ้ไอร์แลนด์ไป0ประตูต่อ2อันดอร่านะครับ แพ้มอลโดวาไป0ประตูต่อ1แล้วก็ เมื่อคืนเยอรมนีกับบอสเนียนะครับ เยอรมนีเอาชนะไปได้7ประตูต่อ0โอ้โหเล่นบอลหรือว่าอะไรเนี่ย เล่นสนุกหรือเปล่านับแต้มเอาหรือเปล่าใน7แต้มอ่ะฮะ โอ้โหนี่ทีมชาตินะเนี่ยมันโหดอะไรขนาดนั้นนะเยอรมันอ่ะ ก็ต่อมาเป็นเนเธอร์แลนด์กับฮังการีนะครับ ก็เป็นเวอร์จิลฟานไดนะครับกัปตันของเราจะพบกับโซโบสไลนะครับ ก็เป็นฝั่งเนเธอร์แลนด์นะครับ เอาชนะฮังการีไปได้4ประตูต่อ0ก็โอ้โห เนเธอร์แลนด์ก็ฟอร์มดีมากนะครับตอนนี้ ต่อมาเป็นสวีเดนนะครับ ชนะสโลวาเกียไปได้2ประตูต่อ1แล้วก็สโลวาเกียเนี่ยโดนใบแดง1ใบด้วยนะครับ ต่อมาคู่สุดท้ายนะครับเป็นแอลเบเนียเสมอกับสาธารณรัฐเช็กไป0ประตูต่อ0นะครับ ก็เตะทั้งหมด หลายคู่กันเลยทีเดียว แล้วก็วันนี้ก็ยังมีเตะอยู่นะครับสำหรับยูฟ่าเนชั่นลีกก็ หลายคู่แต่ว่าแยกกันเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้ว แล้วก็ วันนี้มีทีมชาติไทยด้วยก็ช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์ทีมชาติไทยนะครับ จะเจอกับทีมชาติลาวนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันอาทิตย์ที่แสนสดใสสดใสก็จริงหรือเปล่า <laughs> พรุ่งนี้ก็มันไวมากเลยนะวันอาทิตย์อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานอีกแล้วโอ้โห ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันอาทิตย์ที่แสนสดใสนะครับ ก็โอเคไป